ถานีโทรทัศน์ NEW)tv ของเราก็ได้มีการนำเสนอนะคะรายงานพิเศษชุดในหลวงในดวงใจหรือว่า King of Hearts นั่นเองค่ะเรามีสารคดีพิเศษนี้มาให้ชมกันแล้วก็เรียบรับรองว่าทุกคนต้อง ต้องปลาบปลื้มนะคะเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็เป็นภาพที่ได้เห็นพระองค์ท่านในวัยเยาว์อีกด้วยเราไปติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทย นับจากวันที่ทรงขึ้นครองสิริราชสมบัติเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จนถึงวันนี้ เป็นเวลาถึง หกสิบแปด ปีแล้ว ที่ประชาชนชาวไทยไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินทั้งหลาย ได้ตระหนักเป็นอย่างดีถึงความเป็นจริงที่ได้สัมผัสจากการที่องค์พระประมุขของชาติทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานหนัก เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามอย่างแท้จริง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเฉลิมพระปรมาภิไธยว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในหลวงของเรา เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ขึ้นสิบสองค่ำเดือนอ้ายปีเถาะ จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า รัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสี่สิบหก ตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคม สอง พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ณ โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น เมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งสมเด็จพระบรมราชชนกทรงศึกษาวิชาแพทย์อยู่ แต่พระองค์ทรงเจริญพระชันษา และทรงศึกษาเล่าเรียนอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นเวลานานถึง สิบแปด ปี โดยประทับอยู่ที่เมืองโลซาน ทำให้พวกเราคนไทยมีความผูกพันทางจิตใจกับสถานที่ดังกล่าวอย่างแน่นแฟ้น แทนใจพสกไทยทุกถิ่นที่ น้อมถวายอัญชุลีภักดีสนอง แทนพระคุณอุ่นเอื้อประคับประคอง ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ ยังมีหวังในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพาน
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงเราเสนอ
ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ้วพานในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาล สุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม